รอยร้าวแรกในชีวิตแต่งงานของผม ไม่ได้มาพร้อมเสียงตะโกนหรือประตูที่ถูกกระแทกใส่กันอย่างรุนแรง แต่มันมาในรูปของเสียงหัวเราะแผ่วเบาลับลมคมในลอยออกมาจากโทรศัพท์ของภรรยาผมในยามดึก ตอนที่เธอคิดว่าผมหลับไปแล้ว ตอนนั้นผมยังไม่สงสัยเรื่องการนอกใจ สิ่งที่ผมรู้สึกได้คือระยะห่าง ระยะห่างที่ค่อยๆคลานเข้ามาเงียบๆ ระยะห่างที่คนเรามักเอาไปโทษความเครียดจากงานหรือความซ้ำซากของชีวิตประจำวัน เราสองคนแต่งงานกันมานานพอ นานจนเข้าใจผิดว่าความเงียบคือความมั่นคง ผมเชื่อว่าความคุ้นเคยหมายถึงความปลอดภัย และความเชื่อนั้น กลายเป็นจุดอ่อนที่ใหญ่ที่สุดของผม เพื่อนสนิทของเธออยู่ตรงนั้นมาโดยตลอด ใกล้ชิดเกินไป มีอิทธิพลเกินไป และสบายใจเกินไปที่จะพูดแทนภรรยาของผม ในเวลาที่เธอลังเล เธอเรียกมันว่าการปลดปล่อยตัวเอง อิสรภาพ เธอเสียสละตัวเองมามากแล้วนะ เพื่อนคนนั้นมักจะพูด ไม่เคยสงสัยบ้างหรือว่าเธอจะเป็นใครได้อีก ถ้าเลิกเล่นแบบปลอดภัยตลอดเวลา ผมได้ยินคำพูดพวกนั้นจากปากคนอื่น ถูกเล่าซ้ำอย่างสบายๆบนโต๊ะอาหารห่อหุ้มด้วยเสียงหัวเราะและไวน์หนึ่งแก้ว ตอนนั้นมันฟังดูไม่อันตราย ดูเหมือนคำให้กำลังใจด้วยซ้ำ ผมไม่รู้เลยว่า นั่นคือการซ้อมบท การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างช้าๆ ภรรยาของผมเริ่มแต่งตัวด้วยความตั้งใจอีกครั้ง ไม่ใช่เพื่อออกเดทกับผม แต่เพื่อคืนสาวๆ คืนที่เมื่อก่อนแทบไม่ต้องใช้แม้แต่อายไลเนอร์ เธอหวงโทรศัพท์เหมือนมันเก็บความลับระดับชาติ และเริ่มถามคำถามที่ฟังดูห่างไกลอย่างประหลาด คุณคิดว่าคนเรารักมากกว่าหนึ่งคนพร้อมกันได้ไหม คุณว่าความเสียใจแย่กว่าความรู้สึกผิดหรือเปล่า ผมตอบตามความจริง โดยไม่รู้เลยว่า ความซื่อสัตย์ไม่ใช่สกุลเงินของการแต่งงานเราต่อไปแล้ว ความจริงไม่ได้ถูกเปิดเผยด้วยการสารภาพอันดราม่า แต่มาเป็นเศษเสี้ยว ความขัดแย้งของเรื่องราวไทม์ไลน์ที่ไม่ตรงกัน ใบเสร็จที่ไม่ควรอยู่ตรงนั้น ชื่อหนึ่งชื่อที่ถูกพูดถึงครั้งเดียว แล้วไม่ถูกเอ่ยถึงอีกเลย จนกระทั่งข้อความหนึ่ง ที่ไม่ได้ตั้งใจให้ผมเห็น ปรากฏขึ้นบนหน้าจอ เพราะเธอลืมล็อกโทรศัพท์ สิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่างเปล่า ไม่ใช่แค่การทรยศ แต่มันคือการร่วมมือกัน การวางแผน การสนับสนุน เพื่อนของเธอไม่ใช่แค่ผู้เห็นเหตุการณ์ เธอคือผู้ออกแบบ คือคนเชียร์ คือเสียงที่ทำให้การนอกใจ ถูกนิยามใหม่เป็นการค้นหาตัวตน สิ่งที่ทำให้ผมตกใจที่สุด ไม่ใช่ว่าภรรยาผมข้ามเส้น แต่คือ เธอถูกทำให้เชื่อได้ง่ายดายเพียงใด ว่าเส้นนั้นไม่เคยมีอยู่เลย ผมไม่ได้เผชิญหน้ากับเธอทันที คนมักคิดว่าความโกรธต้องมาเร็วต้องระเบิด แต่ความพังทลายที่แท้จริงนั้น เงียบและถูกคำนวณมาแล้ว ผมเริ่มฟังแทนที่จะตอบโต้ เริ่มสังเกตแทนที่จะกล่าวหา ผมปล่อยให้พวกเขาคิดว่าผมไม่รู้อะไรเลย เพราะการถูกประเมินต่ำคืออาวุธที่ทรงพลังอย่างยิ่ง เสียงหัวเราะทุกครั้งที่พวกเขาแบ่งปันกันลับหลังทำให้ภาพทุกอย่างชัดขึ้น คำโกหกทุกคำทำให้ความอดทนของผมเฉียบคมขึ้น เมื่อภรรยาผมนั่งตรงข้ามผมในที่สุด ดวงตาสั่นไหว พร้อมจะอธิบายสิ่งที่เธอเรียกว่าความผิดพลาด ผมรู้แล้ว ในสิ่งที่เธอยังไม่รู้ ผมไม่ได้กำลังตัดสินใจว่าจะให้อภัยเธอหรือไม่ ผมกำลังตัดสินใจว่า พวกเขาสมควรได้รับความจริงมากแค่ไหน ก่อนที่ทุกอย่างที่พวกเขาสร้างขึ้น จะถล่มลงมาทับตัวเอง และนั่นเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้นผมถามเธอด้วยคำถาม ที่ผมรู้คำตอบอยู่แล้ว ไม่ใช่เพราะผมต้องการความชัดเจน แต่เพราะผมอยากรู้ว่า เธอจะไปได้ไกลแค่ไหน เพื่อปกป้องตัวตนที่เพื่อนของเธอช่วยสร้างขึ้นมา เธอร้องไห้ในจังหวะที่เหมาะสม หยุดชะงักก่อนพูดบางคำ เหมือนกำลังเลือกประโยคจากบทที่ซ้อมมาแล้ว ในทางทฤษฎีเธอยอมรับผิด แต่ไม่ว่ามองอย่างไร ความผิดก็มักจะโค้งออกไปข้างนอกเสมอ ความสับสน ความโดดเดี่ยว คำแนะนำที่ผิดพลาด ช่วงเวลาที่มันเลยเถิดไปหน่อย และตลอดทุกถ้อยคำเหล่านั้น มีเสียงของเพื่อนเธอสอดแทรกอยู่ ผมได้ยินมัน แม้ในตอนที่เธอไม่ได้อยู่ในห้อง เธอสมควรได้รับสิ่งนี้ เขาไม่มีวันรู้หรอก ใครๆเขาก็ทำกัน ผมพยักหน้า ผมปลอบเธอ ผมบอกว่าผมต้องการเวลา สิ่งที่ผมไม่ได้บอกเธอคือ ผมเริ่มดึงเส้นใยบางอย่างออกมาแล้ว ผมเริ่มมองเห็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่มักไม่เคยสนใจ ตราบใดที่พวกเขายังเชื่อในคำว่าความภักดี รูปแบบ การพึ่งพา ใครปกป้องใคร ใครต้องการการยอมรับจากใคร ผมค้นพบว่า ความลับของพวกเขา ไม่ใช่แค่การนอกใจ แต่มันคือทั้งระบบคำโกหกซ้อนทับกันเป็นชั้นๆ พยุงไว้ด้วยความเงียบร่วมกัน และความหยิ่งผยองที่แบ่งปันกัน เพื่อนของเธอชอบคิดว่าตัวเองไม่มีวันถูกแตะต้อง ผู้หญิงที่กล้า เป็นอิสระพูดตรงๆแบบไม่อ้อมค้อม เธอไม่เคยรู้เลยว่า ตัวเองช่างคาดเดาได้ง่ายเพียงใด ในวันที่ผมหยุดมองเธอเป็นครอบครัว และเริ่มมองเธอเป็นเครื่องมือ ผมมองดูพวกเขาค่อยๆกลับมาสบายใจอีกครั้ง นั่นคือส่วนที่ยากที่สุด แสร้งทำเป็นกำลังเยียวยา ขณะเดียวกันก็บันทึกทุกอย่างอย่างเงียบๆ ที่ขัดแย้งกับเรื่องราวในเวอร์ชั่นของพวกเขา ผมปล่อยให้ภรรยาของผมเชื่อว่า แค่ความสำนึกผิดก็เพียงพอแล้ว ผมปล่อยให้เพื่อนของเธอเชื่อว่า เธอรอดพ้นไปได้ เพราะผู้คนมักเปิดเผยตัวตนมากที่สุด ในตอนที่พวกเขาคิดว่าอันตรายผ่านไปแล้ว ระหว่างนั้น บทสนทนาเริ่มเปลี่ยน ประตูบางบานถูกเปิด ความสัมพันธ์เก่าๆถูกดึงกลับมา ข้อมูลมีวิธีของมัน มันจะลอยเข้าหาคนที่อดทนพอจะรอ และผมก็รอ มีช่วงเวลาหนึ่ง เมื่อคุณถูกสยสลึกพอ ความโกรธจะมอดดับ และบางสิ่งที่เย็นกว่านั้นจะเข้ามาแทนที่ ไม่ใช่ความเกลียด แต่คือความชัดเจน คุณจะเลิกต้องการคำขอโทษ เลิกต้องการคำอธิบาย และเริ่มต้องการ ความสมดุล ผมไม่ได้วางแผนแก้แค้นแบบในภาพยนตร์ ที่ดังโกลาหลและหุนหันพลันแล่น สิ่งที่ผมทำเงียบกว่านั้นมาก แม่นยำกว่านั้นมาก ผมปล่อยให้พวกเขายังคงเชื่อ ในเรื่องราวที่พวกเขาเขียนร่วมกัน ในขณะที่ผมเตรียมมอบผลลัพธ์ที่พวกเขาไม่เคยคิดว่า จะเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องนี้เลย และในจังหวะที่พวกเขาคิดว่า สิ่งเลวร้ายที่สุดผ่านพ้นไปแล้ว ในจังหวะที่ภรรยาของผมเชื่อว่า การให้อภัยยังเป็นไปได้ และเพื่อนของเธอเชื่อว่า ความภักดีจะปกป้องเธอไว้ได้ ผมก้าวก้าวแรก ที่พวกเขาจะไม่มีวันย้อนกลับไปแก้ไขได้ ไม่ใช่ด้วยการเผชิญหน้า ไม่ใช่ด้วยความโกรธ แต่ด้วยความจริง ที่ถูกวางลง ในจุดที่มันจะสร้างความเสียหายได้มากที่สุด ผมเลือกจังหวะเวลาอย่างระมัดระวัง ความจริงนั้นไร้ค่า ถ้าผู้คนเตรียมใจรับมันไว้แล้ว มันจะอันตรายก็ต่อเมื่อ มันมาในคราบของสิ่งอื่น ความเป็นห่วง ความอยากรู้อยากเห็น หรือความบังเอิญผมไม่ได้เปิดโปงอะไรตรงๆ ผมแค่หว่านความสงสัย แล้วปล่อยให้มันทำหน้าที่ของมันเอง ผมเริ่มจากการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ คำถามหนึ่งตรงนี้ การละคำตอบตรงนั้น ผมหยุดปกป้องภรรยาของผม ในบทสนทนาที่ครั้งหนึ่งผมเคยทำ ผมปล่อยให้ความเงียบตอบแทนผม ผู้คนสังเกตได้ เมื่อคุณหยุดปกป้องเรื่องราวบางอย่าง จากนั้นผมก้าวออกไปข้างนอก ความมั่นใจของเพื่อนเธอ ถูกสร้างขึ้นจากความเชื่อว่า ทุกคนมองเธอในแบบเดียวกับที่เธอมองตัวเอง กล้าหาญซื่อสัตย์และขาดเธอไม่ได้ เธอไม่เคยพิจารณาเลยว่า ภาพลักษณ์นั้นบางเพียงใด หรือมีคนมากแค่ไหน ที่ทนเธอมากกว่าชื่นชมเธอ ผมไม่จำเป็นต้องสร้างเรื่องใด ๆ ผมแค่หยุดขัดขวาง ไม่ให้ความจริงโผล่ขึ้นมาคำพูดหนึ่ง ในสถานที่ที่ไม่เหมาะไทม์ไลน์ที่ไม่ลงตัว ใครบางคนเริ่มตระหนักว่า พวกเขาถูกโกหก ไม่ใช่เพราะจำเป็น แต่เพราะความสะดวก ความไว้ใจ พังทลายเร็วที่สุด เมื่อผู้คนรู้สึกว่าตัวเองถูกใช้ ในเวลาเดียวกัน ภรรยาของผมเริ่มรู้สึกว่า มีบางอย่างไม่ปกติ ไม่ใช่ความสงสัย แต่เป็นสิ่งที่แย่กว่านั้น ความไม่มั่นคง เธอถามผมว่า ผมโอเคไหม ผมยังตั้งใจจะแก้ไขมันไปด้วยกันอยู่หรือเปล่า ผมบอกว่าใช่ ผมบอกว่าผมยังเชื่อในเรา และในทางหนึ่ง ผมก็หมายความตามนั้นจริงๆ แค่ไม่ใช่ในแบบที่เธอคิด สิ่งที่เธอไม่รู้คือ การให้อภัย กับการรับผิดชอบ ไม่ใช่สิ่งเดียวกัน อย่างหนึ่งสามารถมีอยู่ได้ โดยไม่ต้องมีอีกอย่าง และผมไม่มีความตั้งใจ จะแบกรับภาระจากการตัดสินใจของพวกเขา แทนพวกเขาอีกต่อไป เพื่อนของเธอสังเกตเห็นก่อน เธอเป็นแบบนั้นเสมอ เธอเริ่มถอยห่าง เริ่มระวังตัว ความสบายใจระหว่างเธอกับภรรยาของผม แตกสลายลง ภายใต้แรงกดดันของความกลัว ที่ไม่เคยถูกพูดออกมา ความลับทำแบบนั้นเสมอ มันผูกมัดผู้คน จนกระทั่งมันไม่ทำอีกต่อไป ผมมองดูทุกอย่างคลี่คลาย ด้วยความสงบนิ่งที่แม้แต่ตัวผมเองก็ยังรู้สึกไม่คุ้นเคย เพราะทันทีที่ภาพลวงตาเริ่มแตกร้าวผู้คนจะเริ่มดิ้นรน เพื่อเอาตัวรอด และเมื่อถึงจุดนั้น ความภักดีก็กลายเป็นสิ่งที่ต่อรองได้ ผมยังไม่ได้ทำลายอะไรเลย ผมแค่ทำให้ มันเป็นไปไม่ได้ ที่ทุกอย่างจะเหมือนเดิมอีกต่อไปความตึงเครียดระหว่างพวกเขาข้นหนาขึ้น เหมือนอากาศอับชื้นก่อนพายุจะถล่มภรรยาของผมเริ่มพูดถึงเพื่อนคนนั้นน้อยลง และเมื่อเธอพูดถึง น้ำเสียงก็ไม่ใช่ความเอ็นดูอีกต่อไป แต่กลายเป็นความหงุดหงิด เริ่มจากการบ่นเล็กๆ เธอเริ่มห่างไปทำตัวแปลกๆ ฉันรู้สึกว่าเธอกำลังตัดสินฉัน ผมฟัง โดยไม่แสดงความเห็นใด ๆ ไม่มีอะไรทำให้จิตใจที่รู้สึกผิด สั่นคลอนได้เร็วไปกว่า ผู้ฟังที่เป็นกลาง ในทางตรงกันข้าม เพื่อนของเธอกลับเริ่มประมาท คนที่รู้สึกว่าการควบคุมกำลังหลุดมือ มักเข้าใจผิดว่า ความก้าวร้าวคือความแข็งแกร่ง เธอเริ่มอธิบายตัวเองมากเกินจำเป็น กับคนรู้จักร่วมกัน รีบแก้ตัวล่วงหน้า ในเรื่องที่ยังไม่มีใครกล่าวหา เธอหัวเราะดังเกินไป พูดมากเกินไป แก้ไขเรื่องราว ที่ไม่จำเป็นต้องแก้ ผมไม่กดดันอะไรเลย เพราะแรงกดดันกำลังทำหน้าที่ของมันเองอยู่แล้ว สิ่งที่พวกเขาทั้งสองไม่เข้าใจคือ ความลับไม่ได้ทำให้เน่าเปื่อย แค่คนที่เก็บมันไว้ มันทำให้ทุกอย่างที่มันสัมผัส เป็นพิษไปด้วย มิตรภาพของพวกเขาถูกสร้างขึ้น บนการทรยศร่วมกัน และตอนนี้ รากฐานนั้นกำลังแตกร้าว ทุกสายตาเต็มไปด้วยความระแวง ทุกการตอบช้าที่เกิดขึ้น ถูกตีความว่าเป็นการทอดทิ้ง พวกเขาไม่ใช่พันธมิตรกันอีกต่อไป แต่กลายเป็นภาระของกันและกัน คืนหนึ่งภรรยาของผมถามคำถามหนึ่ง ที่บอกผมทุกอย่าง คุณคิดว่า เธอพูดอย่างระมัดระวัง คนเราสามารถถูกชักจูง ให้ทำสิ่งที่ปกติจะไม่ทำได้ไหม ผมมองเธออยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะตอบ ผมคิดว่า ผมพูด คนเราทำในสิ่งที่พวกเขาอยากทำอยู่แล้ว พวกเขาแค่ชอบ มีใครสักคนบอกว่า มันไม่เป็นไร เธอไม่ได้ตอบกลับ และเธอไม่จำเป็นต้องตอบ ความเงียบระหว่างเรา ยืดยาวออกไป หนักทึ่งไปด้วยความหมาย ที่เธอยังไม่พร้อมจะเผชิญ หลังจากนั้น รอยร้าวก็ขยายตัวอย่างรวดเร็ว ความเข้าใจผิดหนึ่ง กลายเป็นการทะเลาะ จากนั้นก็อีกครั้ง ภรรยาของผมกล่าวหาเพื่อนของเธอ ว่ากดดันมากเกินไป ว่าไม่อยู่ข้างเธอ เมื่อทุกอย่างเริ่มยากลำบาก เพื่อนของเธอกลับกล่าวหาภรรยาของผม ว่าอ่อนแอ ว่าโยนความผิดให้คนอื่น ว่าเขียนอดีตใหม่ เพื่อให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้น ทั้งสองคน มาหาผมแยกกัน ต่างคนต่างต้องการการยืนยัน และต่างเชื่อว่า อีกฝ่ายกำลังจะหักหลังตนเอง นั่นคือวินาทีที่ผมรู้ว่า พวกเขาแพ้ไปแล้ว เพราะเมื่อผู้คนเริ่มสารภาพ อ้อมความจริง แทนที่จะยอมรับมันตรงๆ พวกเขาก็อยู่ห่างจากการทำลายกันเอง เพื่อเอาตัวรอด แค่ก้าวเดียวเท่านั้น และสิ่งเดียวที่ผมต้องทำคือยืนอยู่ตรงจุดเดิม อย่างสงบนิ่ง เฝ้าสังเกต และไม่ลงทุนอีกต่อไป กับการปกป้องคำโกหกของพวกเขา สิ่งที่จะตามมา จะไม่ดัง จะไม่ดราม่า แต่มันจะไม่มีวันย้อนกลับได้อีกผมไม่เข้าไปแทรกแซง ในตอนที่ผลพวงของมันเริ่มปรากฏ ผมแค่ บันทึกทุกอย่างไว้ ทุกสายโทรศัพท์ยามดึก ที่ภรรยาของผมรับในอีกห้องหนึ่ง ทุกข้อความที่เธอลบเร็วเกินไป ทุกครั้งที่ชื่อเพื่อนคนนั้นถูกเอ่ยถึง ตามมาด้วยเสียงถอนหายใจ แทนที่จะเป็นรอยยิ้ม พวกเขากำลังคลี่คลายตัวเอง เร็วกว่าอะไรที่ผมจะบังคับให้เกิดขึ้นได้เสียอีกความย้อนแย้งนั้นแทบทนไม่ไหว เพราะทั้งสองคนเริ่มกลัวสิ่งเดียวกัน การถูกเปิดโปงไม่ใช่ต่อหน้าผม แต่ต่อหน้าคนอื่นทั้งหมด ภรรยาของผมหมกมุ่น กับการควบคุมเรื่องเล่า เธอซ้อมคำอธิบายออกเสียงดัง ลองเวอร์ชั่นแล้วเวอร์ชั่นเล่า ราวกับว่าหนึ่งในนั้น อาจล้างบาปให้เธอได้ในที่สุด บางคืน เธอโทษตัวเอง บางคืน เธอโทษเพื่อนของเธอ แต่ไม่เคยสักครั้ง ที่เธอจะตระหนักว่า การเปลี่ยนท่าทีเหล่านั้น ช่างมองออกได้ง่ายเพียงใด ในขณะเดียวกัน เพื่อนของเธอก็เริ่มปูทางหนีทีไล่ การถอยออกอย่างเงียบๆ การเว้นระยะอย่างมีแผน การเปรยกับคนอื่นอย่างแนบเนียนว่าภรรยาของผมไม่มั่นคง สับสน กำลังเผชิญอะไรบางอย่างอยู่ เธอกำลังพยายามให้แน่ใจว่า ถ้าความจริงโผล่ขึ้นมา มันจะกระแทกใส่คนละฝั่ง ไม่เท่ากัน นี่แหละคือสิ่งที่การทรยศสอนคุณ มันสอนให้คุณรู้ว่าผู้คนคิดอย่างไร เมื่อพวกเขาเชื่อว่า ผลลัพธ์ยังต่อรองได้ ผมเริ่มได้รับข้อความ ที่ผมไม่ได้ร้องขอ คำชี้แจง คำอธิบาย การสารภาพครึ่งครึ่งกลางกลางๆที่ถูกห่อหุ้มด้วยความเป็นห่วง ทั้งสองคนกำลังพยายามซื้อความเงียบของผม และผมก็ปล่อยให้พวกเขาลองดู ผมบอกภรรยาว่า การเยียวยาไม่เคยเป็นเส้นตรง ผมบอกว่า ผมเข้าใจดี ว่าอิทธิพลของคนรอบข้าง มันซับซ้อนแค่ไหน ผมบอกว่า ผมไม่สนใจจะลงโทษใคร ทุกครั้งที่พูดแบบนั้น สีหน้าของเธอก็ผ่อนคลายลง เธอคิดว่า การยับยั้งชั่งใจ คือการให้อภัย เพื่อนของเธอเข้าหาผม ด้วยวิธีที่ต่างออกไป สบายสบาย อ้อมอ้อม ทำเหมือนไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แต่ใต้ความมั่นใจนั้น มีคมบางอย่างซ่อนอยู่ ความเร่งเร้าเล็กๆ ในน้ำเสียงของเธอ เธอต้องการคำยืนยัน ว่าผมยังมองเธอเป็นพวกเดียวกัน ว่ายังเชื่อ ในเรื่องราวเวอร์ชั่นของเธอ ผมให้ความสบายใจเธอ แค่พอให้เธอประมาท เพราะตอนนั้น ผมมีบางอย่าง ที่มีค่ากว่าความโกรธแล้ว ผมมี จังหวะเวลา มีช่วงเวลาหนึ่ง เมื่อผู้คนหมกมุ่นกับการปกป้องตัวเอง มากจนลืมตรวจดูว่า พื้นใต้เท้าของพวกเขา ยังมั่นคงอยู่หรือไม่ พวกเขาคิดว่า สิ่งเลวร้ายที่สุดผ่านไปแล้ว เพียงเพราะยังไม่มีใครเผชิญหน้าพวกเขา และนั่นแหละ คือจังหวะที่พวกเขาทำพลาดครั้งสุดท้าย ซึ่งพวกเขาก็เริ่มทำมันไปแล้ว ทีละสมมติฐาน ทีละคำโกหก และทีละการตัดสินใจ ที่สิ้นหวังการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างเงียบงัน เงียบเสียจนผมแทบไม่ทันสังเกต บ่ายวันหนึ่งภรรยาของผมกลับมาบ้านเร็วกว่าปกติ เธอเดินผ่านบ้านเหมือนเป็นแขกไม่ใช่เจ้าของ ไม่แตะต้องอะไรเลย เงี่ยหูฟังเสียงที่ไม่มีอยู่จริง เมื่อเธอพูดในที่สุด น้ำเสียงของเธอก็สุภาพอย่างเปราะบาง เหมือนแก้วที่พร้อมจะแตกได้ทุกเมื่อ เธอไม่ค่อยตอบฉันเลย ภรรยาผมพูด ไม่จริงๆจังๆเหมือนก่อน ผมถามว่าใคร ทั้งที่เราสองคนรู้ดีอยู่แล้ว เธอบอกว่าต้องการพื้นที่ บอกว่าเรื่องทั้งหมดนี้ กระทบชื่อเสียงของเธอ เธอหยุดไปครู่หนึ่ง คุณเชื่อไหม ผมไม่ตอบสนองอะไร ผมปล่อยให้ความเงียบยืดออกไป นานพอให้ความสงสัยค่อยๆคลานเข้ามา และนั่งลงข้างเธอ ความเงียบมีพลังแบบนั้น มันเชื้อเชิญให้คนสารภาพ โดยไม่ต้องเอ่ยปากถาม คืนนั้นเอง ผมได้รับข้อความจากเพื่อนของเธอ ไม่ใช่คำขอโทษ ไม่ใช่คำอธิบาย แต่มันคือการหยั่งเชิง เธออยากรู้ว่าผมยืนอยู่ฝั่งไหน อยากรู้ว่าผมคิดว่าภรรยาของผมยุติธรรมหรือไม่ อยากรู้ว่าผมเชื่อหรือเปล่าว่า บางเวอร์ชั่นของเรื่องราว ถูกพูดเกินจริงไป ผมตอบอย่างระมัดระวัง คลุมเครือ ผมปล่อยให้เธอเชื่อว่า ความเป็นกลาง ยังคงเป็นไปได้ สิ่งที่พวกเขาทั้งสองไม่รู้คือ ความเป็นกลางนั้น ผ่านพ้นไปแล้ว สิ่งที่เหลืออยู่ คือแรงเฉย มิตรภาพของพวกเขา เริ่มพังทลายลง ภายใต้น้ำหนักของมันเอง ประวัติศาสตร์หลายปี ถูกตีความใหม่ ผ่านแว่นตาแห่งความระแวง ทุกความทรงจำถูกตั้งคำถาม ทุกแรงจูงใจถูกทบทวน พวกเขาเริ่มเขียนภาพของกันและกันใหม่ ในความคิดของตัวเอง จากความไว้ใจกลายเป็นผู้ร้าย จากความภักดีกลายเป็นความอ่อนแอ และผมไม่ใช่ศูนย์กลางของความขัดแย้งนั้นอีกต่อไป พวกเขาต่างหากที่เป็น และนั่นคือจุดที่ทุกอย่างเร่งตัวขึ้น เมื่อการทรยศในตอนแรก ไม่ใช่ปัญหาหลักอีกต่อไป เมื่อการเอาตัวรอด กลายเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ผู้คนจะเปิดเผยความจริง ไม่ใช่เพราะอยากซื่อสัตย์แต่เพราะอยากถูกเชื่อ ก่อน ผมไม่ได้ยั่วยุอะไร และผมก็ไม่จำเป็นต้องทำ สิ่งเดียวที่ผมทำคือรับฟัง จดจำ และทำให้แน่ใจว่า เมื่อก้าวต่อไปมาถึง เมื่อใครบางคนตัดสินใจ พูดออกมาดังๆ แทนการกระซิบ ความจริงนั้นจะตกลงไป ในจุดที่ไม่มีวัน ถูกดึงกลับคืนได้อีก เพราะเมื่อถึงตอนนั้น ทุกสิ่งที่พวกเขากลัวจะสูญเสีย ก็ยืนอยู่บนรอยเลื่อน เรียบร้อยแล้ว